ครับ อันนี้พามาดู มาเก็บเห็ดก่อครับ คนเฒ่าคนแก่เขาเรียกเห็ดก่อขาวครับ ทีนี้ดอกแก่เขาจะออกสีแดงๆม่วงๆครับนี่ครับ สวยครับ มีแต่ดอกแก่ครับ เดี๋ยวเก็บไปทำเชื้อใส่ต้นยางนาแล้วครับ นี่ครับ ดอกนี้แก่เกินครับ ดอกนี้ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อไว้ นี่ครับ ดอกนี้ เหยียบเขาลงไปให้เป็นเชื้ออย่างนี้ครับ ดอกนี้อีกดอกนึง ดอกนี้ก็แก่เกินแล้วครับ เหยียบลงให้เป็นเชื้อไว้ครับ เก็บข้างในนะครับ เห็ดก่อครับ เก็บเห็ดก่อ เห็ดก่อแดงครับ แต่ดอกเขาไม่แดงครับ ดอกสีขาวๆม่วงๆครับ ดอกสีม่วง ดอกนี้ก็แก่เกินแล้วครับ เอาไว้เป็นเชื้อไว้นี่ครับ ไม่เก็บกลับบ้าน ดอกแก่เยอะครับ นี่ครับ ดอกนี้ก็ไม่เอาแล้วครับ ทิ้งเขาเป็นเชื้อไว้ ร้อย เยอะ นี่สงสัยพวกกิ้งกือเข้ามากินครับ เขาย่อยสลายไปแล้วครับ กิ้งกือกิน เยอะเหมือนกันครับเนี่ย ป่าเห็ดครับ ป่าเห็ดก่อครับ พวกเห็ดละโงกไม่ออกครับ ออกแต่เห็ดก่อ เห็ดปวกครับเนี่ย ก็ได้พอประมาณแล้วครับ เก็บไปทำเชื้อครับ เดี๋ยวไปใส่ต้นยางนาเรา นี่ไม่รู้เขาเป็นเห็ดอะไรครับ ทิ้งไป เดินดู ป่าเห็ดแล้วครับนี่ครับ ต้นยางนาครับ ต้นยางนา มองหาเขาเดินวกกลับมาที่เดิม จะดูป่าเห็ดครับ ยุงก็เยอะ เห็ดก็พอได้อยู่ครับ แต่ไม่ได้แกงครับ รุ่นนี้เก็บไปทำเชื้ออย่างเดียว นี่ครับ เขาเกิดเป็นนี่ครับ เห็ดนะครับอยู่ข้างล่างเนี่ย เน่าแล้วครับ จุดนี้นะ จุดนี้ก็เน่าไปแล้วครับ ปล่อยเขาเป็นเชื้อไว้ เก็บดอกนี้ ดอกนี้ก็ ปล่อยเขาเป็นเชื้อไว้ นี่ครับ ถ้าดอกหนุ่มๆอยู่คงจะสวยครับเนี่ย เขาเริ่มจะโรยแล้วครับ เดินไปเรื่อยครับ ให้ดู คู่แข่งแล้วครับ กิ้งกือ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง แต่เราไม่เก็บครับ ให้กิ้งกือกิน กิ้งกือก็มาแล้ว ให้กิ้งกือกินบ้าง เขาก็ออกเยอะอยู่นะ เนี่ย ดอกนี้ก็เน่าไปแล้วครับ เอาดอกนี้ฮะ ดอกนี้ก็ จะเน่าแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ให้ดู เชื้อล้วนๆนะครับทั้งเป็นดอกเลย ยุงเยอะ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกครับ ยุงก็เลยเยอะ ปีที่แล้วเราก็มาเก็บกันในป่า ปีที่แล้วได้ ดอกสวยๆเลยครับ ปีนี้ มีดอกชลาแล้วครับดู ใช่ป่ะครับโน้ไม่ใช่ครับ นี่ครับดอกสวยๆครับ นี่ครับคือเห็ดก่อฮะ ดอกนี้ดอกสวยมากเลยครับ หาดูจุดนี้หน่อยครับ เพราะว่าปีที่แล้วเขาออกฮะ ปีนี้เขาจะเกิดยังแถวนี้ ครับคงหมดแล้วครับ เก็บเห็ดกอฮะ นี่ครับ เก็บเห็ดกอ ขาว เอาไปทำเชื้อ ใส่ต้นยางนาครับ เพราะว่าต้นยางนาเรามีแล้ว ได้เชื้อแล้วครับวันนี้สบายแล้ว เอาเห็ด ก่อได้ไปใส่ก่อนครับ ครับวันนี้ก็เอาให้ดูกันแค่นี้ครับ เดี๋ยวหาเก็บอีกสักพักนึง ยุงเยอะ เดี๋ยวก็พอแล้วครับ